สวัสดีจ้า ลูกฉันต้องมีที่ ลูกฉันต้องมีบ้าน ในนามบริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตท พี่ Min นะ จากเพจพี่ Min ที่ดินรวยปัง 88 ทีม สังกัดทีม Infinity 88 วันนี้พี่ Min จะพามา ดูแปลงอันนี้ก็คือ ที่ดิน2 ไร่ 76 ตารางวา ที่ดินอันนี้เนี่ย ขายตารางวาละ 4,900 เหมาะกับการที่จะมีการเกษตร ถ้าสมมุติว่าเราซื้อไว้แล้วก็เราก็ทำการเกษตรได้ ขุดบ่อเลี้ยงปลาหรือจะทำธุรกิจ หรือซื้อไว้ให้ลูกให้หลาน แปลงนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด16 ไร่ แต่ว่าเราจะเหลือหัวกระท้ายแปลงท้ายเนี่ยเราประกาศขายณปัจจุบัน ถ้าใครที่สนใจแปลงทำการเกษตรหรือจะเก็บไว้ ทำโคกหนองนาหรือ ปลูกผักปลูกอะไรก็ได้หมดเลย แล้วเสาไฟที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นเสาไฟชั่วคราว คนที่เขาซื้อไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปต่อไฟมาแล้วก็เอาไปใช้ในแปลง ขณะนี้เนี่ยเขาก็มาอยู่แล้วก็มาทำธุรกรรมที่เขาสามารถ ทำได้ ในระหว่างที่ผ่อนเนี่ย ก็เข้ามาทำ ปลูกสร้างได้ ชั่วคราว จะยังปลูกถาวรไม่ได้ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ในแนวนี้ก็โทรมาหาพี่ Min ได้นะ 0858265783 ถ้าถูกใจก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์แล้วก็ถ้า อยากจะดูคลิปต่อไปก็ให้กดติดตามพี่ Min ที่ดินรวยปัง88กด subscribe ติดตามพี่ Min ไว้แล้วพี่ Min ก็จะไป จะไปรีวิวแปลงอื่นๆของเรามีเยอะ เหลืออีกเป็นร้อยๆแปลง ฝาก เพจของพี่ Min ที่ดินรวยปัง88ไว้แล้วก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า